ทีนี้พูดถึงอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนำมาฝากกันช่วงนี้นะครับก็มีการถักสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติกนะครับเป็นอาชีพทำเงินที่จังหวัดยะลาเรียกว่าสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและก็ยังเป็นการเสริมแรงให้กับแรงงานนอกระบบด้วยนะครับ วันนี้ที่ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนอำเภอรามันจังหวัดยะลา นายอดินันท์การามฮิโตผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสี่ ยะลาเยี่ยมให้กำลังใจผู้เข้ารับการอบรมโครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่หลักสูตรการถักสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติกจัดโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสี่ ยะลาโดยมีแรงงานนอกระบบและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ คนครับ
นายอดิศักดิ์ยังกล่าวค่ะว่ากิจกรรมนี้เป็นหลักสูตรการถักสานผลิตภัณฑ์จากพลาสติก เป็นหลักสูตร สามสิบ ชั่วโมง ระยะเวลา ห้า วัน โดยคนที่เข้ามาฝึกอบรม ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสี่ ยะลา มีวิทยากรผู้ชำนาญการด้านนี้ โดยระยะเวลาเพียง ห้า วันค่ะ ผู้ที่เข้ารับการฝึกก็สามารถที่จะทำเป็นชิ้นงานได้ และจากการเยี่ยมชมพบว่าในระยะเวลา สามสิบ ชั่วโมงค่ะ สามารถทำได้ สามถึงสี่ ใบ ผู้รับการอบรมมีความสนใจเป็นอย่างมากนะคะที่ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสี่ ยะลา ได้นำกิจกรรมดีๆ มาสร้างอาชีพเพิ่มให้กับคนในชุมชนเกะรอ ซึ่งเดิมค่ะ คนที่นี่ส่วนใหญ่ทำเกษตรกรรม แล้วก็กรีดยางเป็นอาชีพหลัก แต่ว่ารายได้ไม่มากนักค่ะ การเข้ามาสนับสนุนอาชีพให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ได้มีช่องทางของรายได้ที่เพิ่มขึ้น ก็ถือว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ขณะที่นางสาวสายะสามะโตผู้เข้ารับการอบรมบอกว่าสำหรับกิจกรรมในวันนี้ชอบมากดีใจที่มีโครงการลักษณะนี้เวลา ห้า วันสามารถทำได้หลายใบเรียนไม่ยากเป็นการฝึกอาชีพที่ถนัดแต่ไม่ถนัดแต่ว่าชอบนะครับ
ค่ะ
สานไปสานมาก็อยากจะทำอีกในอนาคตซึ่งเส้นพลาสติกเองก็สามารถหาซื้อได้ง่ายและก็ราคาไม่แพงซึ่งลายที่ทำมีหลายสี ทั้งเป็นดอกและก็เป็นลายขนมชั้นครับทั้งนี้ขอขอบคุณทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยะลาที่ให้โอกาสได้มาทำตรงนี้อนาคตอยากขอให้มีการอบรมโครงการดีๆแบบนี้อีกรวมถึงในเรื่องของการต่อยอดต่อไปด้วยนะครับ
อืมเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมได้ดีเลยทีเดียวนะคะ คราวนี้เดี๋ยวมาอีกหนึ่งอา